สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมกิตเคทีนะ และผมไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะพี่
สวัสดีครับผมชูเดินป่าครับ
ๆสุซัน
สวัสดีครับ
ฮะ ดังๆนะ
ดังๆนะ
สวัสดีครับ
ครับก็วันนี้มากับซูซานนะ ซึ่งวันนี้เขาคิดถึงพ่อนะพี่ๆก็ ผมจะพาเขาไปหาพ่อนะเนื่องจากว่า เขาอยากจะไปหานะก็ผมมี ซองบางอย่างนะจะไป ไม่ใช่ซองหรอกพี่ๆของบางอย่างจะไปให้พ่อของเขานะแต่ว่าผมจะยังไม่บอกตอนนี้นะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ พี่คงจะรู้นะว่าเขากำลัง เก็บอยู่ตอนนี้ ซึ่งผมใบ้ไว้ให้นะก็วันนี้ผมจะเอาไปให้เขาเพื่อเอาไป ซื้อของให้ลูกๆกินนะก็ เป็นจำนวนที่ไม่มากเท่าไหร่ก็แต่ก็ เยอะอยู่พี่ๆซึ่งวันนี้วานอนไม่ได้มานะพี่เนื่องจากว่าติดธุระ ก็พาแค่สุสานมานะมาเพียงแค่สุสานคนเดียว ก็นะ โอเคครับเดี๋ยวพี่ๆเดี๋ยวผมจะรีบเดินทางไปหาเขานะเพราะว่า ถ้าเขาได้เห็นนี่ผมว่าเขาคงจะดีใจมากเลยเพราะว่า เขาแทบจะไม่ได้เจอลูกเขาอ่ะนานๆทีจะได้เจอครั้ง คงจะคิดถึงมาก โอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางเลยก็ ก่อนพี่ๆจะไปดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับก็ไปกันเลยครับเพื่อไม่ให้เสียเวลา
เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะรีบเดินทางไปต่อเลยนะเนื่องจากว่า ระยะทางอ่ะอยู่แบบ ไกลอยู่นะ ซึ่งนะน้อง อะไรนะ สุสานเนี่ยคิดถึงพ่อเขามากเลยนะตอนเนี้ยใช่ไหม นี่ก็จะเป็นการเจอกับ พ่อของน้องสุสานแล้วก็ น้องสุสานเนี่ย เป็นครั้งที่สองนะ ผมเนี่ยก็ไม่ได้มา
อันนี้น้องสุสานแอบหนีมาเพื่อ
คนเดียวนะคือทางค่อนข้างจะ
มาหาพ่อเลยนะเพราะว่า
ขัดสนหน่อยหนึ่งนะในการเจอกับเรื่องราวต่างๆนะ
เดี๋ยวเขาจะต้องกลับ ก่อน 3 โมงนะเพราะว่า
ก็เลย
คนที่ดูแลเขาอ่ะเขาจะกลับมา ช่วงตอน4 โมง
แต่ก็เขาอยู่ด้านหลังสุดนะ ที่น้องสุสานเนี่ย อยู่ข้างหลังผมอ่ะ ทำไม
ครับตอนนี้พี่ๆน้องซูซานโดนแตนต่อยนะ
ใช่นะระหว่างทางเนี่ยคือเราไม่ได้ถ่ายมันนะเนื่องจากว่า น้องเนี่ยโดนแตนต่อยจริงแบบเราต้องรีบมาเลยนะ เนี่ยน้องก็เจ็บมากเลยนะเมื่อกี้
เราต้องมานั่งพักเลยนะ
ผมก็ โดนมาแล้วรอบหนึ่งอ่ะแต่มันเป็นแตนตัวสีเหลืองอ่ะ คือเวลามันต่อยเสร็จอ่ะ ไอ้จุดที่มันต่อยนะพี่ๆนะมันจะแข็งทันทีเลย
น้องร้องไห้เลยนะพี่ถึงกับปวดมากเลย เนี่ยมาถ่ายได้เชียกลับไหมกลับบ้านไหมหรือไปหาพ่อ ไม่กลับเหรอ จะไปหาพ่อใช่ป่ะ น้องยืนยันที่จะไปหาพ่อนะเพราะว่าคิดถึงพ่อมากขนาดโดน แตนต่อยร้องไห้ยังจะไปหาพ่ออยู่เลยนะ ไหนดู ชูหน่อยโดนตรงไหนนี่ล่ะ
โดนตรงนิ้วนะนิ้วก้อยอ่ะ
ร้องไห้นะพี่
ผมเห็นเลยว่ามันบวมมันน่าปวดเนี่ยมันสุด
ก็มันเป็นเหตุการณ์ที่เรา ไม่ทันตั้งตัวนะไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นด้วย เดี๋ยวให้ น้องสุสานนั่งพักสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวค่อย เดินทางต่อนะพี่ๆ เธอเอากระเป๋าให้หน่อย ตอนนี้เราก็นั่งข้างๆแหล่งน้ำนะข้างหน้าก็จะมีน้ำ กินน้ำป่ะ กินน้ำไหม น้องสายไม่กินนะพี่
รอบที่แล้วในชายใหญ่ก็โดนนะแต่โดนต่อยที่ปากไงพี่ๆนะ มันคือแบบว่าถ้ามัน ต่อยโดนจุดที่มันสำคัญนะมันจะทำให้บวมใหญ่ๆนะพี่ๆนะ แต่ถ้าโดนแบบบริเวณแขนขานะก็
เฮ้ย
มันจะบวมไม่ค่อยใหญ่
เรื่องแล้วจ้าเฮ้ยพอมาแล้วซัน
สุสานพ่อมาแล้วนั่นนะ
อย่าพูด
เดี๋ยวพ่อก้าวเดี๋ยวพ่อวะ
เราไปหาพ่อไปพ่อมาแล้ว
เฮ้ยจะสันวิ่งแบบพอใหญ่เลย มานี่กันมาเยอะเยอะเลยครับ ก่อนเดี๋ยวเพื่อนที่
ปากอีหลีโย
น้องเรียกพ่อใหญ่นะ
เดี๋ยวเราจะบอกว่าน้องสุสานโดนแต่ต่อยเนี่ยนะเมื่อกี้
เดี๋ยวบอกให้เขาบอกพ่อ
บอกให้พ่อเขาเพราะว่า
เลิกเลิกเนี่ยเพื่อว่าเนเบอร์ฉันอะไร
ไม่ใช่นั่นแหละ
เจอ เดือดต่อย
นี่อยู่ในพัว อู้ชี
อู สอนดูกัน
ประกาศเนี่ยผู้หมอ นั่งลงก่อนนั่งลง ชิน่าชิน่าเนี่ยเซ่นะ
เนเบอร์ไอคือแหละ เนเบอร์ไอ เวลา เบอร์คูล่ะ เนเบอร์ไอเนตัว
น้องสันก็ยังร้องอยู่เลยนะพี่ๆถึงจะร้องแต่ก็ยัง
คือมันเจ็บนะพวกเนี้ยแตนอะ
แบบ
มันมีพิษนะตรงเหล็กเข้ามานะเวลามันต่อยเรา
พ่อเขาก็ดูแลอยู่นะ
是个的，是个猫。我话那个ไปเอาช่องอ่ะ
อ๋อพ่อน้องซันจะไปเอา ของกินมาให้นะ ไอ้เยอะเอ๊ะมันจ่อยเจซูไอ้เยอะนั่นเนี่ยเกมมันอะไรแล้วมันเลยเกิดนะ
อ่ะ
ในเกมมันอะไรแล้วมันเลยเกิดนะ
มาได้มั้ย
อ๋อเขาพ่อน้องสารบอกว่ามาหาฟืนนะแล้วก็มาหา พวกผักป่านะพี่ๆเพื่อกลับไปกิน
โอ้โหอ่ะเดี๋ยวจะช่องก็
อ๋อพ่อน้องสารบอกว่าเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเขาจะกลับไปเอาของกินมาให้ ก็ตอนน้องตะวันอยู่ฝั่งข้างหน้านู่นอีกไม่ค่อยไกลนะพี่ๆก็จะถึงเลยนะ ดีใจป่ะสุสานได้เจอพอแล้ว ไหนดีใจให้ดังๆหน่อยดิ
ดีใจ
เดี๋ยวก็ต้องรอพ่อน้องกลับมานะ
เราเนี่ยก็รอไปเรื่อยๆรอพ่อเนี่ยไปเอาของกินมาให้นะ
ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาให้กินนะ รอดูอย่างเดียวสุสานคิดว่าพ่อจะเอาอะไรมาให้กิน
มาม่า
สุสานบอกเป็นพวกขนมนะ ใช่ไหม ใช่ไหมสุสานขนมนะ อยากกินขนมอะไร
ไม่รู้
สุสานคิดว่าอยากกินขนมแบบไหน
ขนมแบบไหนก็ได้
อ๋อ
น้องว่าอยากกินขนมกินอะไรก็ได้ที่แบบเป็นขนมมันนะ
อ๋อ
ก็นะพี่นะ แถวนี้เครื่องบินเยอะนะ พอมาแล้ว
เฮ้ยพอมาแล้วสุสาน
พอมาแล้ว
เฮ้ยพ่อมาม่ามาสุสาน
เดี๋ยว
ตายอ๋อ
เออได้เอา
อ๋อพ่อสุสานบอกให้ทำ
เดี๋ยวเนื้อได้เอา
เฮ้ย นี่ครับพี่ๆจะผมจะจ่อไฟนะ กินป่ะ แทนจะกินไหม
อ๋ออ่ะ
เอานี่
เอ้ชุบเพื่อ เนื้อ
แกะใส่ถุงเลยพี่
เยอะ
น่าเยอะมันโตเนี่ย
อืม
เจ๊ซูนั่งตรงนี้
ก็ตอนนี้เราเนี่ยก็ช่วยกันทำมาม่านะพี่ๆนะ เนื่องจากว่า มันต้องก่อไฟอีก นะพี่ๆนะ จึงจะทำให้เสียเวลาหน่อยหนึ่ง
อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะพี่ๆ กินมาม่าหอมจัดเลย
เนื้ออันนี้อยู่อ่ะ
ไม่ต้องใหม่โอเค
นี่ก็จะเป็นบริเวณข้างห้วยนะพี่ๆนะ จะเป็นน้ำไหลตาม เส้นน้ำนะพี่ๆนะ
มันนี่มันมีลูกไก่เหรอเอ๊ะ
เอียนะฮะ
หาไม้มาใส่
แล้วก็
ใส่ถุงด้วย
เราต้องเอาไม้ท่อนใหญ่ปะกิด
ตรง
ลืมมาว่าไม้นี้มันเล็กไปอะ
เราต้องเริ่มจากไม้เล็กก่อน
เนี่ยไม้ไผ่อันใหญ่อย่างนี้
วางครับ มันขึ้นแล้วกัน นี่อ่ะ
โอเคเออทำไม่ไกลอ่ะ
เนี่ยนะ
เยอะ
ยังคือมันใกล้ครับ
เดี๋ยว
ไฟติดแล้วนะ ไฟติดละแล้วเราก็ เอามาม่ากินกัน ไอ้โยเนี่ยเนอะ เธอเนี่ยไรอ่ะ
อืมแล้วอย่าง
อ๋อพี่ๆพอน้องสุธานบอกว่ามาม่าเนี่ยเป็นสองห่อสุดท้ายนะเพราะว่าวันนี้เขาก็จะกลับลงไปหมู่บ้านพอดีเลย เขาก็ได้มาเจอกับพวกเรานะในการที่เขามา หาของป่ากินเนี่ย ถือว่าเป็นเวลาที่เหมาะเจาะมาก ต่อจากนี้เดี๋ยวให้สองพ่อลูกทำดีกว่าเดี๋ยวเรานั่งพักนั่งคอยดูพวกเขา ครับตอนนี้ ไฟก็ติดแล้วนะเราก็ได้นำน้ำใส่มาม่าละ รอกันน้ำต้มนะ เอาลงไฟให้เขาเลย
มอง
เฮ้ยเอามาหน่อยก็ได้ขวัญเข้าไปหมดแล้วจดเจซัว เยอะเยอะนะ ขวัญเดินหมดแล้ว ตัดเอาให้เขาหน่อยครับ
เยอะ
ไม่ต้องร้องไห้แล้วสุดท้าย ไฟติดละ
อีกสักพักนึงเนี่ยก็ เราจะเอามาม่าเนี่ยวางได้เลยนะเนื่องจากว่าไฟเนี่ยมันก็เริ่ม แรงขึ้นแล้วนะพี่ๆนะ
มาม่าเพียงสองห่อสุดท้ายเนี่ยเขาเสียสละให้ลูกกินเลยนะ น้องจ้องว่าเชื่อเกินเนี่ยเก็บไปเก็บไป
อืม
เนี่ยน้องจ้อง
จ้า เนี่ยเก็บเยอะมาก
น้องจ้องเชื่อเกินเมื่อชี ไอ้เยอะ
คุยเรื่อยๆ
ไอ้เยอะเนี่ยเก็บเลยเกินละ โลเมื่อวะเชื่อเกินเนี่ย
เออ อาซา อยู่นะ เออปะวานานโอเค
เดี๋ยวเพิ่งจ้องนะพวก
Ulu oke.
อันเก
อืม
มันลีกเลย เออวานา ลีกเลย อ่ะ เฮ้
Uli.
อันนี้พ่อสุสานถามว่าวานอนไม่มาเหรอหรือว่าวานอนไปไหนนะ สุสานบอกว่าไม่ว่างนะติดธุระก็ไม่ได้มาด้วย เอาไฟเอาวางหม้อไฟ
มา
น้ำมาเชียร์ขวหอมไหมจาน
เออ
ไม่ก็ มีฟาปีเอ
โอ้ย ควันเยอะมากนะพี่ ตอนนี้รอกินมาม่ากันอยู่เลย ข้างล่างก็เป็นบ่อน้ำนะ มันไม่ใช่หรอก ไฟลูกใหญ่นะ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวเรารอมาม่าสุกกันดีกว่าเพราะว่า ไฟเริ่มติดละ
ก็นะพี่ๆนะ
ความเอาเลย
เดี๋ยวตอนนี้เนี่ย น้องซูซามากินมาม่าแล้ว
มาม่าสุกแล้วนะ
เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราก็จะปิดคลิปแล้วพี่นะเนื่องจากว่าเราจะต้องเดินทางกลับไปที่หมู่บ้านอีกนะ
รอให้กินมาม่าสักพักกัน
ผมบอกว่า กินมาม่าในป่าเนี่ยแบบว่าบรรยากาศมันดีด้วยแล้วก็แบบ รู้สึกว่าจะกินแบบ อร่อยขึ้นอ่ะ50%เลยนะ
อ่ะช่วยเธอให้นะ อันนี้มาตรงนี้ โจเจซูเยอะๆเลยครับ
เอาขอ
เดี๋ยวผมจะให้ของบางอย่างเขานะ
ใช่ไหม
แต่ผมจะไม่ให้ลูกเขารู้
กินรอเลยหนู
มา ผมให้เป็นที่เรียบร้อยนะก็ ผมให้เป็นจำนวนเงินนะแต่ว่าผม ไม่บอกให้ลูกเขารู้นะ
เดี๋ยวอีกสักพักนึงผมเนี่ยก็จะปิดคลิปนี้พี่นะเนื่องจากว่า เราเนี่ยก็จะเดินทางกลับหมู่บ้านนะพี่นะ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะ น้องโจ้
อ่า
เดี๋ยว ก็มาเนี่ยรีคุยเนี่ยผู้เสือ
เออเออ就是是爱。
ผมให้เงินไปนะแต่ผมไม่ได้บอกลูกเขาว่าจำนวนเท่าไหร่จะให้ พาลงไปซื้อของกินที่หมู่บ้านพาไปเที่ยวนะก็พาน้องวันนอนไปด้วย แต่ต้องรอเขาลงไปหมู่บ้านนะเดี๋ยวกินข้าวอะไรเสร็จเดี๋ยวเขาจะลงไปนะแต่ว่าเราไม่ถ่ายไว้นะทุกนะเพราะว่าให้เขาใช้เวลาส่วนตัวกับลูกเขานะ
อืม
ก็เดี๋ยวเราขอลาพี่ๆเพียงเท่านี้เลยนะ ถ้าพี่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พวกผมด้วยนะครับ